ณตอนที่วิดีโอตัวนี้ปล่อยออกมา ก็คงไม่มีข่าวไหนที่จะร้อนแรงไปกว่าการแย่งชิงอำนาจของค่าย SM ระหว่างทาง HYBE และ Kakao กับผู้บริหารส่วนใหญ่ของค่าย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่ามีบรรดาแฟนคลับและผู้คนมากมายตัดสินใจที่จะเลือกข้าง เพราะว่ามันมีอนาคตของศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเป็นเดิมพัน แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไม่เข้าใจพอสมควร นั่นคือลัทธิบูชาบุคคล หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า cult of personality มันคืออะไรและทำไมผมถึงไม่เข้าใจ มาติดตามชมกันได้ในคอนเทนต์นี้กันครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอตัวนี้ รู้หรือไม่ว่าช่อง Thumbster มีเปิดรับสมัคร Membership แล้วนะ โดยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกระดับไหนก็ตาม ก็จะได้สิทธิพิเศษในการใช้อิโมจิสายเคลมอย่าง My Main หรือกดโกรธ ตามคอมเมนต์ของวิดีโอ หรือในรายการ Monday Night Thumbster ทุกวันจันทร์ อย่ารอช้ากดสมัครที่ใต้วิดีโอตัวนี้ หรือกดไปที่ลิงก์ใน description ของวิดีโอตัวนี้ได้เลยครับ เมื่อกด subscribe และแจ้งเตือนเนื้อหาใหม่ๆกันแล้ว ก็มาชมเนื้อหาในตอนนี้ได้เลย ถ้าจะให้อธิบายลัทธิบูชาบุคคลแบบง่ายๆ มันก็คงจะเป็นการที่เราเลือกที่จะยึดเหนี่ยวหรือยึดติดกับอะไรบางอย่างตลอดเวลา มีความรู้สึกที่จะศรัทธาในตัวคนบางคนจนเกินความจำเป็น ซึ่งในประเด็นที่เกิดขึ้นอยู่นี้ ก็มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างขึ้นมา ชายคนนั้นคืออีซูมานนั่นเอง ที่ผมว่ามันแปลกและไม่ค่อยจะเข้าใจในเรื่องนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าในขณะที่ไอดอลนั้น มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาให้ชื่นชอบและติดตาม แต่กับตัวอีซูมานแม้ว่าเขาเองจะเคยเป็นนักร้องมาก่อนเช่นกัน แต่สำหรับแฟนเคป๊อปในยุคปัจจุบัน จะรู้จักเขาในผู้บริหารหรือโปรดิวเซอร์เสียมากกว่า โดยถ้าติดตามข่าวกันมาบ้าง ก็คงจะพอรู้แล้วว่าทุกฝ่ายที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ก็มาเพื่อผลประโยชน์และอยากจะได้อำนาจที่ใหญ่ที่สุดใน SM กันทั้งนั้น แต่ชายที่เรียกได้ว่ากอบโกยผลประโยชน์ไปมากที่สุด และเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งหมดมันมาถึงจุดนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นชายคนนี้นั่นเอง แน่นอนว่าการกระทำของบรรดาผู้บริหาร SM ที่นำเรื่องราวของเขามาแฉผ่านทางช่องทาง Official ของค่าย มันอาจจะดูไม่โปรไปบ้าง แต่จากการที่อิลซูมานไม่สามารถตอบโต้ในส่วนนี้ได้ หรือแม้แต่ทาง HYBE เองก็ดูเหมือนจะยอมรับข้อเท็จจริงในส่วนนี้ ทั้งการที่เราแทบจะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องราวต่างๆในนี้เลย เพราะว่าตัวเรานั้นก็เป็นแค่คนนอก มันก็น่าจะทำให้พวกเราสามารถตัดสินใจได้ชัดเจนแล้วว่าอีซูมานไม่สมควรได้รับการปกป้อง และควรจะยุติบทบาททั้งหมดที่มีต่อค่ายไปให้หมดสิ้น และเรื่องนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงอีกหนึ่งกรณีที่คล้ายๆกัน นั่นคือการที่ผู้คนบางส่วนออกมาอวยยางฮยอนซอก อดีตผู้บริหารและผู้ก่อตั้ง YG Entertainment อวยว่าเขาน่าจะเป็นชายที่พาค่าย YG กลับมาสู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้ง และน่าจะบริหารงานต่างๆ ได้ดีกว่าทีม YG ชุดปัจจุบัน แม้ว่าช่วงเวลาที่เขากุมอำนาจออกหน้าออกตาก่อนหน้านี้ จะมีข้อเสียให้เห็นอยู่เรื่อยๆก็ตาม ราวกับว่าเพียงเพราะเราไม่ชอบการบริหารของทีมปัจจุบัน ก็เริ่มโหยหาความสวยงามในอดีต ทั้งๆที่ความจริงมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมยอมรับว่าอีซูมานเป็นชายคนหนึ่งที่มีวิสัยทัศน์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในวงการเคป๊อปและตัวผมเองก็ยังเคยทำคอนเทนต์ชื่นชมเขาเสียด้วยซ้ำในช่วงเริ่มต้นช่อง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลย และผมก็รู้ว่า stan ตึกชมพูหลายคนก็น่าจะรู้ถึงจุดนี้ดี บางทีการเปิดโอกาสให้แผน เอส เอ็ม สามจุดศูนย์ ที่มันอาจจะดูเวอร์วังและน่าเหลือเชื่ออยู่บ้างดำเนินการตามแผนไปก่อนมันก็คงจะเป็นไอเดียที่ไม่เลวนัก ถ้าสุดท้ายมันทำไม่ได้ก็ค่อยมาด่ามันก็คงจะยังไม่สาย หรือถ้าสุดท้าย HYBE ได้เข้ามามีโอกาสบริหารจริงๆ มันก็คงจะน่าจับตาไม่น้อยว่าทิศทางในฝั่งเขามันจะเป็นอย่างไรต่อไป ส่วนในฝั่ง World Girl Group ใหม่ของ วาย จี ที่กำลังจะเดบิวต์อย่าง Baby Monster นั้น ก็ดูมีอนาคตสดใส และเราสามารถตามเชียร์วงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องยึดติดว่ามันคือผลงานของชายที่พยายามเสนอหน้าตลอดเวลาในวิดีโอขนาดนั้น เพราะสิ่งที่เราตามเชียร์เอาใจช่วยเป็นหลักก็คือตัวไอดอลไม่ใช่ผู้บริหารนั่นเองครับ สวัสดีครับ นี่คือ Thumbster จากอนาคต แน่นอนว่าเนื้อหาเรียลไทม์แบบนี้ก็ย่อมมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา และข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างการทำคอนเทนต์นี้นั้น ก็คือการที่ศาลตัดสินให้หุ้นกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Kakao จะเข้าซื้อจาก เอส เอ็ม นั้นกลายเป็นหุ้นผิดกฎหมาย และได้ออกคำสั่งระงับการซื้อขายในทันที งานนี้ก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณว่าโอกาสที่สีเหลืองของ HYBE จะเข้ามาครอบครองสีชมพูของ เอส เอ็ม นั้นมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยคนที่ดูเหมือนจะลอยตัวที่สุดในตอนนี้ก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นอีซูมานที่ได้เงินเหนาะๆจากการขายหุ้นให้กับ HYBE รวมถึงการยักยอกเงินจาก เอส เอ็ม ก่อนหน้านี้ไปหลายหมื่นล้านบาทแล้วนั่นเอง นี่แหละครับ โลกของนายทุนที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ พวกเราก็เป็นได้แค่ฟังเฟืองส่วนน้อยในเหตุการณ์ทั้งหมดเท่านั้นเอง ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ แต่ไหนๆผมก็พูดถึงไอดอลแล้ว ก็ขอลงลึกในฝั่งนี้บ้างก็คงจะดีเหมือนกัน เพราะตลอดที่ผ่านมาจนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ ก็มักจะมีประเด็นศิลปินหรือไอดอลที่เจอกับข่าวลือในด้านพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมออกมาอยู่เสมอๆ แน่นอนว่าสิ่งแรกที่แฟนคลับส่วนใหญ่ชอบทำนั้น ก็คือการออกมาปกป้องไอดอลเหล่านั้นแทบจะทันที ซึ่งมันก็ทำให้ผมฉุกคิดอยู่ไม่น้อยว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วจริงหรือไม่ เพราะว่าบางทีการไม่ออกตัวแรงก็อาจจะเป็นการปกป้องศิลปินคนนั้นได้ดีที่สุดเสียมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่จริงขึ้นมา ประเด็นมันก็จะไม่แรงไปมากกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่นกรณีของซูโฮ เอ็กโซ ที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว ทางค่ายก็สามารถดำเนินเรื่องราวฟ้องกลับได้ทันที โดยไม่กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตสร้างความเข้าใจผิดให้กับหลายๆคน แต่ถ้าสุดท้ายข้อกล่าวหาเหล่านั้นมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมา อย่างเช่นเรื่องของสมาชิกวงบอยกรุ๊ปวงหนึ่งที่ได้ทำร้ายร่างกายแฟนสาว และยังเดินหน้าทำกิจกรรมต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนสุดท้ายก็โดนแฉ จึงออกมาแสดงความรับผิดชอบลาออกจากวงในเวลาไม่นานมานี้ ก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดเราออกตัวแรงขนาดนั้น พอสุดท้ายเมนที่เราปกป้องมาตลอดมีความผิดจริง ทั้งความอับอายและเสียใจมันก็คงจะเข้ามาพร้อมๆกันเลยทีเดียว สุดท้ายมันก็กลับมาในสิ่งที่ผมพูดบ่อยๆในคอนเทนต์ของช่องนี้ วงการ เคป๊อปในปัจจุบันนั้นขยายตัวไปอย่างมาก มีศิลปินไอดอลหน้าใหม่ที่เต็มไปด้วยฝีมือและเสน่ห์เดบิวต์ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แถมหลายต่อหลายครั้งก็ยังเป็นวงที่ไม่ได้มาจากค่ายใหญ่เสียด้วยซ้ำ มันคือยุคสมัยที่เรามีตัวเลือกมากที่สุด ว่าจะชื่นชม ชื่นชอบ ติดตามใครต่อไป จงจำเอาไว้ว่าตัวเราในฐานะแฟนคลับ คือคนที่จ่ายเงินให้กับศิลปินเหล่านั้น หรือก็คือลูกค้า ที่มันอาจจะต่างจากธุรกิจอื่นเสียหน่อย เพราะมีด้านความรู้สึกเข้ามาเป็นตัวตัดสินใจอย่างมากมาย แต่ถ้าสุดท้ายเราได้รับบริการที่ไม่ดี หรือก่อเกิดแต่ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเสียใจ บางครั้งการปล่อยวางและตามหาความสุขหรือทางเลือกใหม่ๆ ก็น่าจะดีต่อเราที่สุดเช่นกัน เราสามารถอินกับ K-pop อินกับเมนของเราได้ แต่อย่าอินกับมันจนทำร้ายตัวเอง มาตามไอดอลอย่างสนุกและสบายใจกันดีกว่าครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ